อ่ะสำหรับอาจารย์ที่สำรวจแล้วใครที่ไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีอาจารย์นะครับให้ส่งมา ด้านหน้าตั้งมีเล็กนะครับ เล็กมายืนไว้คนละ ไฟฟ้ามีไหมครับมาไหม ที่ครับ จากวัชระยถาเดี๋ยว เหลือ อีพีฝั่งรถอีพีฝั่ง อ่าไฟฟ้าไปตรงกลางนี่เลยครับ เนาะ พี เอ็ม ต้องมาในประเทศคน มา เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวปีห้า ค่อยๆเรียงไปนะครับปีห้าปีสามปีสองไล่จากด้านหลังขึ้นมาด้านหน้านะครับ อ่าปีห้าเชิญเลยครับในเรื่องของการประชุมสัมมนาผู้ปกครองและนักศึกษา หลายสถาบันนั้น กิจกรรมนี้ก็คือการปฐมนิเทศบางอย่างแล้วก็ให้มีการซักถามกัน นะครับสำหรับกำหนดการนะครับ เวลาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับเปิดแล้วก็ให้โอวาทนักศึกษานะครับเมื่อจบพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญท่านผู้ปกครอง บริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นการประชุมสัมมนาในส่วนของนักศึกษานะครับเรามาพูดคุยกันมารู้จักกันเป็นเบื้องต้น นะครับ ไม่ใช่พอเสร็จเที่ยงแล้วหายนะครับนั้นเรามีนัดหมายกันว่าเราจะมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในเวลานักศึกษาใหม่เราทักทายกันนะครับเพื่อน ต่างห้อง ต่างสถาบันมาร่วมกันเดินทางมายังภารกิจ อันสำคัญตรงนี้นะครับนะว่าเป็นวันแรกของนัก ครับทั้งหมด
ท่านอาจารย์นาทีผู้พยากรณ์ที่เคารพ กระผมนายสุรชัยสุภาผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือ การประชุมสัมมนาผู้ปกครองและนักศึกษาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์คือ การปฏิบัติตามกฎระเบียบ ระหว่างในระหว่างที่ศึกษาอยู่ในวิทยาลัย สี่ เพื่อให้ผู้ปกครองได้พบกับอาจารย์ที่ปรึกษา เป็นการสร้างสัมพันธอาชีพจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน ห้าสิบแปด คน และนักศึกษาทุกคน ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเชิญท่านประธาน
ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้จัดการ ผู้อำนวยการ คณาจารย์ วิทยาลัย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งนักศึกษาทุก ที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง และท่านผู้มีเกียรติที่ได้ กรุณาเสียสละเวลามีค่ามาร่วมในการประชุมสัมมนา ของนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือในวันนี้ นับว่าท่านให้เกียรติสถาบันของเรา เราก็ยินดีต้อนรับท่านด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งนะครับ นักศึกษาทุกคน ย่อมเป็นความหวัง ของบิดามารดา ซึ่งต้องการเห็นอนาคตบุตรหลาน ได้ศึก บิดามารดาผู้มีพระคุณในระดับหนึ่งที่ทำให้ท่านมีความสุขสมความปรารถนา นอกจากพ่อแม่และครอบครัวนักศึกษาแล้ว นักศึกษายังเป็นความหวังของประ ประเทศชาติ ของสังคม ปัจจุบันเราเราต้องการคน ที่มีคุณภาพ คน ให้มีคุณภาพให้มีความรู้ เพราะฉะนั้นการที่ เรามาเรียนสายวิชาชีพนั้น ก็ ช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจ เพื่อชีวิตที่มั่นคง ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาวิชาชีพแล้ว เราก็สามารถไปประกอบอาชีพได้ แล้วเราก็จะมีรายได้ที่สามารถที่มีรายได้ดีแต่เปิดเผยที่มาไม่ได้ เพราะได้มาจากการทุจริตการประพฤติมิชอบ เนื่องจากไม่มี แนะนำในทุกเรื่อง นะครับ ในทุกเรื่องที่นักศึกษามีปัญหาไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องการเงิน นะครับ แต่เรื่องการเงินไม่ใช่หมายความว่าแนะนำแล้วก็ครูให้อาจารย์ที่ปรึกษาให้ยืมเงิน อย่างนั้นไม่ใช่แนะนำวิธีที่ถูกต้อง วิธีที่ถูกต้องต้องแนะนำวิธีการแก้ปัญหาระระยะยาว ทำยังไงควรจะประพฤติตนยังไง เรามาจากต่างสถาบันกัน นักศึกษาแต่ละคนก็กา ว่าจะทำอะไรทำยังไงมีขั้นมีตอนนะครับเพราะนั้นก็ขออาชีพไม่ใช่เป็นวิชาที่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะครับ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันในการประกอบอาชีพแล้วก็ไปสอนลูกหลานได้นะครับแม้กระทั่งทำการงาน อันนี้บอกว่าคิดก่อนทำ หรือทำก่อนทำผิดไม่คิดก่อน พอถึงคราวเดือดเดือดร้อนก็ให้หวนให้คือร้องไห้ร้องไห้โหยหวน เที่ยวอ้อนวอนผ่อนโทษเสียงโอดครวญ รบกวนให้ช่วยตัวไปทั่วเมือง อันนี้แล้วเราจะ จะเดินทางถูกเราจะไม่เดินทางผิดเราจะไม่ทำอะไรผิด นะครับ เรื่องที่สองผมอยากจะให้ มาเลิกสูบบุหรี่กันเถอะ นะครับอันนี้ผมเอาชีวิตจริงผมมาเขียนประยุกต์เขียนนะครับบุหรี่นั้นเป็นโทษบุหรี่ตายตายไปแล้วตอนนี้ผมอายุเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า นะครับ วิสทช นะครับแต่ตอนนี้ ครบวาระสามปีไปแล้ว คงยังเหลืออยู่เป็น เป็นอีกคณะหนึ่งเล่นอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศไปคุยมีเพื่อนอยู่ประเทศอเมริกาอังกฤษจีนอะไรอะไรต่างๆนะครับ ได้ ทีแรกผมไปดู ไปดูที่โรงเรียนสอนคนตาบอดที่จังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจงาน ครับก็ไม่เชื่อ ก็สงสัยนึกว่าเขาเอามือคำ ครับ มือคำเหมือนกับอักษรเบลนะ ปรากฏว่า เอ่อ พ่วงเข้าไปในคอมพิวเตอร์สามารถ แปล เวลานักศึกษานักเรียนเขากดกดจาก ที่กดเป็นเสียง แล้วเอาเสียงเข้าไปในหู อ่า ต้องเรียนพื้นฐานกหกดเอกอาตว สระอุสระอิ หันตรงนู้นตรงนี้รู้แล้วทีนี้ตาบอดเขาก็สามารถทำได้ เพราะนั้น มาทางเสียงก็คุยกับชาวต่างประเทศภาษาไทยเราเพี้ยนเราเพี้ยน เพี้ยนนะครับ และเราใช้ไม่ถูก หลายเรื่องอยากจะฝากนักศึกษาไว้ห้าเรื่อง เรื่องที่หนึ่งกาลเทศะ เวลาอยู่ในห้องประชุม ถ้า ถ้าที่ดีก็ต้องปิดเสียง ถ้าไม่ปิดเสียงก็เอาใช้เครื่องสั่นนะครับ หรือถ้าเกิดลืมปิด แล้วมีคนโทรเข้ามา คน ในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ปกครอง อีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ และคณาจารย์ของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือทุกท่าน ที่ได้จัดการประชุมสัมมนาในวันนี้ ขอให้การสัมมนา คือการปฐมนิเทศ ปฐมแปลว่าเริ่มต้น ปฐมแปลว่าทำสมควรแล้ว ขอเปิดการประชุมสัมมนาผู้ปกครองและนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคเหนือ ณ บัดนี้ ขอให้การประชุมสัมมนาและการบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ สวัสดีครับ ลืมพูดเรื่อง หนังสือเล่มนี้เรื่อง Cyber Security ที่จะทำยังไงหรือที่จะทำให้ผู้ปกครองเขาจำเป็นต้องรู้ รู้ทัน รู้ทันเพื่อตัวเอง รู้ทันเพื่อครอบครัว รู้ รู้ทันเพื่อลูกหลาน
ก็เป็นประจำทุกปีที่เราจะต้องมาเจอกัน ในช่วงวันช่วงต้น เดือนมิถุนายน ของทุกปีเลย คล้ายๆกับเป็นการปฐมนิเทศนะแต่เราเปลี่ยนมาเป็นมอง นักศึกษามานั่งฟังอย่างเดียว แต่สัมมนานั้นเราจะให้ แลกเปลี่ยน เดี๋ยวพอผู้ปกครองถูกย้าย ไปที่ห้องอาคารประชุมบุคยาภรณ์เนี่ยผู้ปกครองสามารถซักถามได้แล้ว เรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับ แต่ก่อนอื่นนะผมจะพูดอยู่ประมาณ สี่ห้า เรื่องในช่วงประมาณไม่ถึง สามสิบ นาทีนี้นะครับเรื่องกันบ่อยๆเลยก็คือเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องความ ความคาดหวังของผู้ปกครอง ผู้ปกครองคาดหวังว่า เรียนแล้วลูกต้องเป็นคนดี ไม่เก ไม่อายุ สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยเกเรนะ ตอนเป็นวัยรุ่นเกไง ตีรันฟันแทง ตีรันฟันแทงใช่ไหม เก สมัยนั้นนะ ย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปี เกเป็นอย่างนั้น สมัยนักเรียนอาชีวศึกษาที่กรุงเทพเกก็คือนั่นแหละ ขว้างระเบิด นายสุริยะ บางเขตนี่ขว้างระเบิด เดี๋ยวนี้เด็กจะพูดน้อยลง คุยอะไรด้วยพูดน้อยลงนะ เด็กเล็กๆก็พูดน้อยลง
ทีเราก็อาจจะเห็นป้ายอะไรบอกมาว่าวิทยาลัยเทคโนภาคเหนือ นะเหลือคำว่าเทคโนภาคเหนือแหละมาเจอบางอันก็ N-Tech เทคโนภาคเหนือ N-Tech ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะก็ถือว่าเรามาเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับนะ มารู้จักกับสิ่งที่เราควรเคารพนับถือนะครับนะเราจะเห็นอยู่สามสิ่งด้วยกัน สิ่งแรกที่จะแนะนำก็คือพระวิษณุกรรม นะครับเป็นสิ่งเทคนิคเป็นปางยืนแล้วที่นี่มาทำไมนั่ง นะครับเราถือว่าเป็นปางเดียวกัน ก็ให้ความรู้นิดหนึ่งว่าแต่ละที่นั้นมีที่มาที่ไปที่สายช่างนั้นเคารพนับถือนะครับนะถือว่าเป็น นักศึกษา
ศึกษาซื้อของมาให้ นะครับวิไลเราไม่มีนโยบายตรงนี้ผมอยู่ที่นี่มาสามสิบสี่ปี นะครับโอ้ เอาไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่า อ้างอาจารย์หรือเปล่า ถ้าอาจารย์ท่านไหน เพราะนั้นไปฟรีเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่า ถ้าเกิดลูกไปขอค่าน้ำมันรถขอค่ารถไปดูงานที่โน่นที่นี่สองร้อยสามร้อยมันผิดละ แต่ถ้าบอกแม่พ่อปู่ย่าตายาย ผมจะไปดูงานที่
พี ซี ก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจ นะ ไอ้หนึ่งหนึ่งมาจากไหนนะครับหนึ่งตัวแรกก็คือชั้นปี นะไอ้หนึ่งตัวแรกเป็นชั้นปีถ้าเป็นปีสองก็จะเป็นสองหรือเทียบเท่าม หกนะครับอาจจะมีคำว่า S เข้ามา